อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Timberborn ใน part ที่สองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านี่เห็นไหมครับผมเจ้าบีเวอร์ที่แสนน่ารักนะครับผมโอ้โหเดินกันดอกแดกดอกแดกนี่ลูกเด็กเล็กแดง <laughs> โอ้สวนผักของเราก็ผมก็เริ่มเติบโตแล้วนะตอนนี้เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมผมก็ได้ทำการสร้างสะพานไว้บริเวณตรงนี้นะแล้วก็ตอนนี้ pause โครงการอยู่นะโอเคครับผมกดดำเนินโครงการต่อเพราะเราต้องการที่จะไปเก็บเบอร์รี่ฝั่งตรงข้ามนะไม้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะตอนนี้อาหารเราก็เยอะอยู่น้ำก็โอเคนะแต่ว่าก่อนที่จะถึงหน้าแล้งนะครับผมผมต้องสร้างถังน้ำเพิ่มว่ะเอาแบบเยอะๆเลยนะฮะอ่าต้องเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้แบบยามหน้าแล้งนะปึ๊บไอ้ตรงนี้วางได้ไหมวางได้ครับผมอืมเอาตรงนี้อีกถังนึงดีกว่า โอเคครับเรียบร้อย เอรู้สึกว่า ตรงนี้มันจะติดตอไม้นะ อ่ะลบออกดีกว่าแล้วก็ไปสร้างตรงอื่นแทนนะครับผม ตรงนี้วางได้ไหมอ่านี่สองสามถังเลยฮะ ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะค่อยๆทำกันไปนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไม้หมดนะฮะโครงการสะพานก็ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้เอค่าการวิจัยเราขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะประชากรคนว่างงานหนึ่งคนนะครับผม เอ๊คนว่างงานหนึ่งคนผมว่าเราอาจจะต้องสร้างในส่วนของ Forester แล้วว่ะ Forester อยู่ไหนอ่ะนี่ Forester อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นพนักงานปลูกป่านั่นเองดีเลยครับผมนี่มีคนว่างงานหนึ่งคนพอดีฮะใช้พนักงานหนึ่งคน อ่าเราพยายามนะครับผมให้รัศมีสีขาวนะครับผมมันครอบคลุมบริเวณที่เราทำงานนะฮะก่อนอื่นต้องคิดดูก่อนนะครับผมว่ามาอยู่นอกอาณาเขตของพนักงานก่อสร้างหรือเปล่าอ๋อนี่ครับผมวางไว้ตรงนี้ได้ไหม อยู่ในเขตสีขาวพอดีนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ดูเขตของ Forester ด้วยนะฮะว่าปลูกป่าได้ถึงตรงไหนนะครับผม อ่าเอาตรงนี้แล้วกันนะ อยู่ในอาณาเขตการทำงานของพนักงานก่อสร้างนะครับผมเยี่ยมไปเลยคือถ้ามาอยู่นอกอาณาเขตของอากระท่อมก่อสร้างนะครับผมมันจะไม่ทำงานนะครับผมมันจะไม่สร้างบ้านให้เรานะ อ่าปุ๊บเร่งความเร็วนิดหน่อยปึ๊บไหนดูซิวันนี้ฉันจะทำอะไรกันต่อ อ่าตอนนี้ต้นเบอร์รี่ของเราก็ออกผลแล้วนะครับผม อ่าบริเวณถังเก็บน้ำก็ โอ้นี่ครับผมเห็นไหมนี่เจ้าบีเวอร์นะครับผม นี่มันวิ่งไปเก็บน้ำนะครับผมนี่จากโรงสูบน้ำตรงนี้แล้วก็เอามาใส่ถังเก็บสำรองเอาไว้ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างสะพานไปฝั่งนี้นะฮะแล้วก็สังเกตตรงนี้จะเป็นน้ำลึกนะฮะ อ่านี่นี่บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับผมอาจจะปลูกผักได้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนี่ฝั่งนี้น่าสนใจมากครับผมเห็นปะบริเวณน้ำลึกนะครับผมเวลาถึงหน้าแล้งปุ๊บมันก็จะมีน้ำขังนะครับผมมันก็จะไม่แห้งนะฮะสะพานตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เอ่อปุ๊บไหนดูซิ มาสร้างสะพานครับผมข้ามไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า ปั๊บ นี่จัดไป ปึ๊บ นั่นแหละครับ โอเคครับผมดำเนินโครงการต่อไปนะฮะ ก็สร้างถนนนะครับผมเชื่อมต่อไปฝั่งนู้นนะ นี่จากสะพานมาเชื่อมต่อกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เชื่อมต่อกับถนนด้านล่าง เรียบร้อยอ่าเฮ้ย คนเพิ่มไปสิบเจ็ดคนแล้วว่ะ แล้วก็คนว่างงานสามคน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีงานให้เขาทำนะฮะ เฮ้ย เมื่อไหร่นะ แครอทของฉันจะเติบโตสักทีเนี่ย ฉันอยากจะเก็บเอามากินเหลือเกิน นี่ครับผมปลูกผักเสร็จก็มานั่งรอผลผลิตนะฮะ อ่า ไหนดูซิ คนงานสามคนจะให้ไปทำอะไรดีฮะ เอ่อ เพิ่มคนงานตรงนี้ดีกว่า อ่า จะได้ช่วยกันก่อสร้างนะครับผม ช่วงแรกๆนะครับผมที่คนน้อยๆนะ เราต้องรู้จักการยักย้ายคนงานนะครับผม ย้ายไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะฮะ แหม โอเค ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็นยังไงครับผม โอเคครับผม คนงานเต็ม คนงานเต็มนะ อ่า ตัดไม้ บริเวณตรงนี้ก็ไม้เริ่มน้อยแล้วว่ะ โอเคครับผม คำสั่งตัดไม้ก็ยังอยู่นะครับผม พื้นที่สีเขียวคือคำสั่งการตัดไม้นะฮะ ส่วนที่เป็นตอไม้นะครับผม ผมก็ยกเลิกคำสั่งการตัดไม้ไปเนื่องจากว่าเราจะรอให้ต้นไม้มันโตใหม่นะ ตอนนี้รู้สึกว่า warehouse ของเรามันจะเต็มนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องสร้าง warehouse เพิ่มอีกสักหนึ่งหลังแล้วกัน จะเอาไปวางตรงไหนดีวะ วางไว้ชั้นสองของตรงนี้ได้ไหมเฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เฮ้ย แต่ว่ามัน มันจะขวางถนนแล้วนะ มันไม่โอเคนะฮะ นี่เลย นี่เลย ตรงนี้ครับ นี่ได้แล้ว แล้วก็ข้างบนหลังคา warehouse เราสามารถที่จะสร้างบ้านได้ไหมน่าจะสร้างบ้านได้นะครับผม อ่า เฮ้ย นี่ เห็นไหมครับผม Forester เสร็จแล้ว ก่อนอื่นนะครับผม เราต้องกำหนดหน้าที่การงานนะครับผมว่าจะให้เขาปลูกอะไรนะ อ่า ก่อนอื่นผมขอดูก่อนเซต้นสนเหรอ ต้นสนให้ไม้สองนะครับผม มันจะบอกด้วยนะว่าต้นอะไรให้ไม้เท่าไหร่นะ อันนี้รู้สึกว่าจะให้ไม้แค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปลูกต้นสนแล้วกัน ต้นสนอยู่ไหน อันนี้ไงต้นสน แล้วก็ทำไงอ่ะ อ่า มันปลูกเองหรือว่ายังไง อ๋อ นี่ครับผมต้องไปด้านล่างนะ ก็คล้ายๆกับการปลูกผักครับผมนี่ แล้วก็มีให้เลือก อ่า ปลูกตรงไหนดี คุ้มให้หมดเลยนี่ ต้นสน จัดไป อ่ะ ปึ๊บ อย่าให้มันเกยมา อย่าให้มันเกยเข้าเมืองในเมืองนะฮะ นี่ต้นสนครับผมเพียบเลย ปึ๊บ ตรงนี้ด้วย อ่า เอาอีก เอาอีกครับผม เอาแบบเยอะๆเลย ตรงนี้ นี่บริเวณที่เป็นตอไม้นะครับผม ปลูกให้หมด โชะ นั่นแหละ ปึ๊บ อ่า โอ้โห นี่ครับผม โอเคครับผม นี่ทำการพรวนดินเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รอเดี๋ยวเขาคงมาปลูกกันเองแหละ อ่า ชีวิตที่แสนสงบสุขของหมู่บ้านบีเวอร์นะฮะ นี่ปลูกผักกินเอง เห็นไหมฮะ โอ้โห ต่างกันช่วยทำมาหากิน ไอ้พวกตักน้ำก็ตักไป พวกปลูกผักก็ปลูกไปนะ เอ๊ะ ไหนดูซิว่าสะพานเรา อันนี้กดดำเนินโครงการต่อนะครับผม เมื่อกี้ผมกดพอสเอาไว้ไง พอดีเราต้องเอาไม้ไปทำอย่างอื่น นี่สังเกตได้เห็นไหมครับผม ต้นไม้เริ่มงอกกันนะ เป็นต้นเล็กๆนะครับผม อ่า ผมว่าเรามาทำถนนดีกว่า ปึ๊บ ก่อนอื่นก็ต้องลบตรงนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ถนนตรงนี้เชื่อมมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงไหนดี มาด้านล่างดีกว่า อ่า แล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้ ตรงนี้สามารถที่จะไปที่บันไดได้ไหมอ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไว้ก่อนดีกว่านะผมว่า แล้วก็ตรงนี้มีพนักงานประจำแล้วหนึ่งคน แล้วก็ปูเป็นถนนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่แหละครับผม การคมนาคมจะได้แบบรวดเร็วมากขึ้นนะ แต่ที่จริงนะฮะ พื้นหญ้ากับพื้นถนนนี่ผมดูๆไปนี่มันก็ไม่ได้มีความต่างสักเท่าไหร่นะ มันก็ไม่ได้จะเร็วขึ้นเลยนะ เออ โอเค ไหนดูซิ เฮ้ย สะพานใกล้จะเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ใกล้จะเสร็จแล้วว่ะ เบอร์รี่ก็เก็บกันอยู่นะครับผมนี่ ไอ้พวกเก็บเบอร์รี่ก็เก็บไป เฮ้ย เร็วต้องรีบสร้างนะ เราต้องรีบมาเอาเบอร์รี่ฝั่งนี้ให้ได้นะครับผมก่อนจะถึงหน้าแล้งนะ อ่า ข้างบนนี่เราระงับอยู่นะครับผม เนื่องจากว่าต้องทำให้เสร็จเป็นที่ๆนะ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักอย่างนะฮะ ไหนดูซิว่าการปลูกป่าเราไปถึงไหนแล้ว อันนี้ rubber jack มีพื้นที่การตัดมาถึงบริเวณตรงนี้เลยนะ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะเด็ใช่ไหม เออ เพราะว่าอันนี้มันครอบคลุมตรงนี้อยู่แล้ว เออ ใช่ใช่ อันนี้ไม่จำเป็น ผมว่าผมลบทิ้งเลยดีกว่า จะได้เอาคนงานไปทำอย่างอื่นนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างบ้านได้หนึ่งหลังนะเนี่ย เห็นไหมอ่า แต่ว่าเราต้องทำคานขึ้นไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม สามารถวางบ้านได้หนึ่งหลังเลยนะ บริเวณตรงนี้ เอ๊ะ ปึ๊บ ตรงนี้เอาออกดีกว่า อ่า เดี๋ยวตรงนี้เราวางเป็นบันได โอเค นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ สร้างกันไป สร้างกันไป เฮ้ย ผมชอบบีเวอร์ตัวเล็กมากเลย มันน่ารักมากเลยอ่ะ เออ เฮ้ย ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ไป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 รีบสร้าง รีบสร้าง รีบสร้าง พวกเรา อ่า เดี๋ยวเราไปเก็บเบอร์รี่ฝั่งนู้นกัน นี่ ตรงนี้มีถังน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะ เอาวางไว้กลางหมู่บ้านเลย อ่า ตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้นะ อืม ไม่อยากให้มันขวางถนนครับผม โอเค นี่ ตรงนี้เป็นถังเก็บกักน้ำขนาดใหญ่เลยนะ อ่า ปุ๊บ แล้วก็ปูถนนใหม่แบบนี้ นั่นแหละ ว้าว ทีนี้เราก็จะมีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่กลางหมู่บ้านเลยนะ อ่า ปุ๊บ ให้เสร็จยังเนี่ย สะพานเรา อ่า ช่วยๆกันนะ เจ้าครอบครัวบีเวอร์ เฮ้ย เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นี่ป่าเต็มเลยเห็นไหม อ่า เดี๋ยวรอให้ต้นไม้โตกันเถอะ ปุ๊บ เราจะมีไม้ใช้แบบตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่า ไหนดูสิ อ่า สะพานเสร็จแล้ว นี่สะพานเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวเราข้ามไปเก็บเบอร์รี่กันฝั่งนี้ดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องสร้างในส่วนของกระท่อมเก็บเกี่ยวนะฮะ นี่ ปุ๊บ เอาวางไว้ตรงนี้เลย เอ๊ะ เราต้องดูก่อนว่ามันอยู่ในอาณาเขตของการก่อสร้างป่ะ โอ้โห มันมีแค่นี้เองว่ะ โอ้โห เฮ้ย พอดีเป๊ะเลยว่ะ นี่ถ้าไม่ถึงนี่แย่เลยนะครับผม แม่งสร้างไม่ได้นะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ครับ นี่ อ่า แล้วก็กดดำเนินโครงการข้างบนต่อนะฮะ นี่สร้างกันแบบต่อเนื่องเลย อ่า ตกกลางคืนก็มานั่งสุมไฟกันนะฮะ นี่แล้วก็พูดคุยกับผมถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในแต่ละวัน อ่าจะเป็นครอบครัวที่สงบสุขเหลือเกิน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะไอ้พวกนี้ยังไม่มีบ้านอยู่นี่หว่า <laughs> ต้องรีบสร้างบ้านด่วนเลยคือตอนนี้เกาะบ้านเรานะครับผมมันไม่มีพื้นที่สร้างบ้านแล้วอ่ะต้องขยายอาณาเขตครับผมแต่ว่ามันต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อนน้ำก็ยังมีอยู่นะโอเคครับผมเข้านอนกันหมดละเดี๋ยวเรารอวันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าโอ้นี่ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างบ้านได้นี่หว่านี่ทำบันไดขึ้นไปชั้นบนเว้ย อ่า ปั๊บ แล้วก็สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังนี่อยู่กันได้สามคนเลยนะ อ่าเรียบร้อยนี่ครับผมนี่ <laughs> สร้างไว้บน warehouse เลยโคตรเจ๋งครับผมเฮ้ยตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าหมู่บ้านเราจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะนี่สังเกตได้เลยพื้นดินเริ่มแห้งนะครับผมแล้วก็น้ำเริ่มแห้งแล้วสะพานที่เราจะสร้างไปสู่น้ำลึกนะครับผมก็ยังไม่เสร็จนะสวยแล้ว เนี่ยดูเด้ตรงนี้แห้งหมดเลยครับผมพอน้ำแห้งนะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะปลูกผักได้นะแล้วก็เก็บน้ำไม่ได้ด้วยนะดีนะครับผมที่เราเก็บน้ำมาเยอะเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นน้ำลึกเห็นป่ะมันจะมีน้ำขังอยู่นิดหน่อยอ่ะ ถ้าเราสร้างหมู่บ้านไปถึงด้านบนได้นี่คือเรารอดเลยนะฮะจะปลูกผักได้แบบทั้งปีทั้งชาติเลยแม้กระทั่งหน้าแล้ง อ่านี่โอเครีบสร้างรีบสร้าง ดูเด็ต้นไม้แห้งหมดเลยครับผมเฮ้ยต้นไม้ตายปะวะ ไหนเช็คต้นไม้เด้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต้นนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อก็ใกล้โตแล้วนี่หว่าเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าโอ้ แต่ว่าต้นเบอร์รี่นี่ตายหมดเลยครับผม ดีนะครับผมที่เมื่อ part ที่แล้วเราสร้างบันไดลงไปด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็สร้างเป็นปั๊มน้ำอ่าพอถึงหน้าแล้งมันจะได้ลงไปเก็บน้ำด้านล่างนะฮะ แล้วถ้าหากว่าถึงหน้าน้ำมาล่ะบีเวอร์ไม่จมน้ำตายเหรอ <laughs> เฮ้ยเป็นบีเวอร์ก็ต้องว่ายน้ำไปดิวะ อ่าต้องทำถนนมั้ยไม่ต้องทำหรอกมั้ง อ่ารอให้เขาก่อสร้างไปก่อนไหนเช็คดูซิว่าอยู่ในอาณาเขตก่อสร้างปะ โอเคครับผมอยู่ในเขตการทำงานของพนักงานก่อสร้างนะ ได้อยู่ได้อยู่อ่ารอไปรอไปฮะ อ่าพอถึงเวลาน้ำมานะครับผมนี่สังเกตปะน้ำก็จะไหลมาปั๊บนี่เฮ้ยมันเป็นน้ำตกนี่หว่าใช่ไหม เนี่ยมันเป็นน้ำตกครับผมอ๋อมันไหลมาจากด้านบนเฮ้ยแล้วถ้าผมขึ้นไปก่อสร้างข้างบนได้ไหม <laughs> นี่นี่นี่น้ำไหลมาไหลมาไหลมา บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้นี่หว่าโอ้นี่ไงมันไหลมาจากด้านบนละ โอเคโอ้โหดูเด็ปั๊มน้ำเลยยังสร้างไม่เสร็จเลยครับผมน้ำมาซะแล้ว อ่า นี่มาแล้วครับผมเห็นปะ ตรงไหนที่มีน้ำปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่สีเขียวนะครับผม นี่เปล่าจากต้นไม้ที่แบบแห้งๆตายครับผมก็จะกลายเป็นต้นไม้สีเขียวนะ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะนี่ก็เริ่มเป็นสีเขียวแล้วเฮ้ยเริ่มโตแล้วว่ะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว รอดตายแล้วครับผมในช่วงหน้าแล้งเกมนี้นะครับผมก็เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับผมพอๆกับหน้าน้ำนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมตัดคลิปไงสังเกตได้เห็นปะน้ำผมเหลือหนึ่งเหลือสองเองโอ้ถ้าน้ำไม่มาแล้วก็รับรองอดน้ำตายฮะเมื่อกี้นี้ หน้าแล้งนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับผมปลูกผักก็ไม่ได้นะครับผมต้นไม้ก็ไม่มีให้ตัดนะฮะถ้าหากว่าเราไม่ได้ปลูกเตรียมเอาไว้นะ ก็คือรอครับผมรอวันตายไปวันๆแล้วก็รอให้น้ำมาอย่างเดียวฮะ ทางที่ดีก็ต้องเก็บพวกอาหารแล้วก็น้ำนะครับผมกักตุนเอาไว้ให้เยอะที่สุดเลยนะ นี่น้ำมาแล้ว หน้าแล้งเมื่อกี้นะครับผมส่งผลกระทบกับเมืองเรามากเลยตอนนี้คนเราขาดน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะสังเกตได้เห็นไหม เครื่องปั๊มน้ำตัวเดียวไม่พอผมอาจจะต้องสร้างเครื่องปั๊มน้ำเพิ่มนะอันนี้ก็สองตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวนะเนี่ยเห็นไหม ช่วยกันปั๊มอยู่ โอ้ไหนดูซิ เฮ้ยสะพานข้างบนใกล้จะเสร็จละโอเค นี่ เริ่มจะไปถึงด้านบนแล้วนะครับผม เราต้องไปถึงฝั่งนู้นให้ได้ถ้าถึงฝั่งนู้นปุ๊บเราปลูกผักฝั่งนู้นเลยนะฮะแล้วฝั่งนี้ก็เป็นแบบที่ปลูกพวกไม้พวกอะไรไป สะพานเสร็จแล้วมาเดี๋ยวผมจะทำอ่าปั๊มน้ำนะครับผมนี่ติดตั้งไว้ตรงนี้เลยบริเวณน้ำลึกนะ นี่แหละครับผมจะได้ดูดน้ำเอาไว้กินได้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะ ปึ๊บ นี่นี่นี่ หาที่วางก่อน ให้ปลายท่อนะครับผมมันแหย่ลงไปในน้ำลึกนะฮะ นั่นแหละ อย่างนี้ได้ไหม ปึ๊บ โอเค ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย นี่จะได้ช่วยปั๊มน้ำนะครับผมตอนนี้ขาดแคลนน้ำมากเลย เดี๋ยวซิว่ามาอยู่ในอาณาเขตการทำงานไหมเฮ้ย คนงานก่อสร้างไปไม่ถึงว่ะมันต้องอยู่ในกรอบสีขาวนะฮะโอ้โหหลุดกรอบหมดเลย ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องสร้างในส่วนของกระท่อมคนงานนะครับผมในการก่อสร้างเพิ่มอีกหนึ่งหลังว่ะ Builder Hut Builder Hut อันนี้ปะอันนี้ เอาวางไว้ตรงนี้เลยครับผมนี่เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวเราต้องข้ามไปก่อสร้างฝั่งนู้นนะครับผม อืมเอาตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ฮะ อ่า โอเคครับผม แล้วเราจะทำยังไงให้คนงานมัน มันไปถึงฝั่งนู้นได้วะ เออวะ เฮ้ยไม่ได้วะ ต้องมาวางไว้ด้านล่างฮะกดทำลายก่อน มันอยู่นอกอาณาเขต ชิบหายแล้ว อ่าปึ๊บนี่นี่ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อ่าอยู่ในอาณาเขตการก่อสร้าง ต้องรอให้กระท่อมคนงานเสร็จก่อนนะครับผมเราถึงจะข้ามไปฝั่งนู้นได้นะ อ่าปึ๊บ นี่ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ พนักงานไปแล้วฮะข้ามไปสร้างฝั่งนู้นละ เยี่ยมเลย ในการสร้างกระท่อมคนงานก่อสร้างนะครับผมมันจะต้องใช้ไม้แผ่นหน่อยแต่ว่าโรงงานไม้แผ่นผม มันไม่ยอมทำงานฮะคือกังหันน้ำตอนนี้มันไม่ยอมหมุนนะครับผมคนงานก็มีนะไม้ก็บรรจุเข้าไปเต็มอัตรานะครับผมสิบสาม สิบสามต้นใช่ไหมจะผลิตไม้ได้ประมาณสิบสามแผ่น แต่ว่ามันไม่ยอมทำงานเป็นเพราะอะไรวะ เออเนี่ยกังหันน้ำมันไม่ยอมหมุนนะฮะ สวยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามัน เอ ฟันเฟืองก็ไม่เสียหายนี่หว่าฟันเฟืองที่เราเชื่อมเข้าไปในโรงงานก็ไม่เสียหาย เฮ้ยหรือว่ามันเกี่ยวกับสะพานตรงนี้มันขวางทางน้ำหรือเปล่าคือถ้าน้ำมันไม่ไหลปุ๊บกังหันน้ำมันก็จะไม่ทำงานใช่ไหมถ้าตามหลักการแล้ว ไหนลองกดทำลายดิ เหมือนกับว่าเราไปสร้างสะพานขวางทางน้ำอะฮะเฮ้ยนี่ไงน้ำเริ่มไหลแล้วเห็นไหม เฮ้ย แค่อย่าบอกนะว่าเกมนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำ นี่ไงกังหันน้ำหมุนแล้วครับผม เฮ้ย แปลว่าเราสามารถที่จะ ควบคุมทิศทางน้ำได้เลยครับผมเราสามารถที่จะกำหนดทิศทางของน้ำในเกมนี้ได้ใช่ไหม โอ้มันถึงเป็นเกมบีเวอร์ไงก็คือการสร้างเขื่อนใช่ไหมเนี่ยถ้าเราสร้างสิ่งก่อสร้างปิดไปปุ๊บมันก็น้ำก็จะไม่ไหลเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเป็นสะพานที่มีเสาค้ำยกสูงนะครับผมเพื่อให้น้ำมันไหลด้านใต้อย่างนี้มันตันไงไม่ได้ไม่ได้ครับผมน้ำไม่ไหล เอ๊ะมันต้องมีครับผมมันต้องมีสะพานเชื่อผมในเกมเนี้ย ไม่งั้นน้ำมันก็ไม่ไหลเลยครับผมเวลาเราข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม อ่านี่ไงเห็นไหมสะพานสะพานอ่า เราใช้ค่าการวิจัยนะครับผมปลดล็อกปุ๊บ เรียบร้อย แค่นี้น้ำก็ไหลแล้วฮะอ่าเดี๋ยวเรารอให้เจ้าบีเวอร์นะครับผมมาสร้างให้เสร็จก่อน มามามาเร็ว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 ฉันจะดูผลงาน อ่านี่โอ้โหต้องใช้ไม้แผ่นด้วยนะเนี่ย ให้ตายเถอะไม้แผ่นเราเพิ่งผลิตได้เมื่อกี้นี้นะฮะเสร็จยังเสร็จยังเร็วเร็วเร็วรีบสร้าง นี่เสร็จแล้ว ไหนดูซิเห็นไหมน้ำไหลผ่านได้นะครับผมกังหันน้ำก็ทำงานนะเฮ้ยผมว่าเกมนี้เริ่มสนุกแล้วฮะแปลว่าเห็นไหมตรงนี้น้ำน้ำนิ่งแปลว่าน้ำมันไหลไปไม่ได้ แปลว่าเราสามารถที่จะสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ยามหน้าแล้งได้กับเกมนี้เฮ้ย เฮ้ยเริ่มหนุกแล้วนี่ถ้าเรากั้นน้ำตรงนี้น้ำก็จะ ไปไหนไม่ได้เราก็จะมีน้ำใช้กินทั้งปีทั้งชาติเราต้องพยายามคิดเว้ยคิดว่าเราจะทำยังไงเราสามารถที่จะ ควบคุมทิศทางน้ำได้แล้วก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะฮะอาจจะต้องสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำหรือเป็นเขื่อน เฮ้ย เฮ้เริ่มมันแล้วว่ะเกมนี้ อ้าวโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงนะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยแล้งอีกแล้วแต่ว่าฉันไม่กลัว